王子様の夢。
ณ นครแห่งความจริง เจ้าชายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจากการสิ้นพระชนม์ของพระราชาผู้เป็นบิดา จึงหนีเข้าป่าออนไลน์เพื่อลืมความเจ็บปวดและค้นหาขุมทรัพย์คริปโตตามความฝันของตน
เต้เขามีความฝันนะว่าเขาอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูน แต่ตั้งแต่พ่อเขาเสีย เต้ก็เปลี่ยนไป แม่ไม่เคยเห็นเขาวาดรูปอีกเลย แม่กับเขาเนี่ยแทบไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลย
เต้ กินข้าวลูก
วันๆก็อยู่กับโทรศัพท์ของเขาซะมากกว่า
ตอนนี้มันก็ตั้ง3 เดือนแล้วอะที่เจ้ไม่ได้จ่ายค่าเช่าบ้าน อย่าให้ผมถึงขั้นต้องให้เจ้ย้ายออกเลย
ผมรู้ว่าแม่เหนื่อย ตั้งแต่พ่อจากไป แม่ก็ทำงานหนักมากขึ้น ถึงผมจะช่วยอะไรแม่ได้ไม่มาก แต่ถ้ามีทางไหนที่จะทำให้แม่สบาย ผมก็จะทำ
พนันออนไลน์ที่มาในรูปแบบของเกม พบว่ามีผู้เล่นมากที่สุดในทุกกลุ่มอายุ จึงนับได้ว่ามีความอันตรายเป็นอันดับหนึ่ง
กลัวที่สุด ก็คือกลัวว่าเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับพนันออนไลน์ แล้วทำให้เขาเสียคน
เต้ ขอโทรศัพท์ให้แม่
และบางครั้งแม่ก็ทำอะไรที่ผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผล
ในขณะที่เจ้าชายกำลังเพลิดเพลินอยู่ในโลกออนไลน์ ปีศาจพนันก็ปรากฏกายขึ้น และเสนอให้เจ้าชายได้พบกับพระราชาอีกครั้ง แต่ต้องแลกด้วยชีวิตของเจ้าชาย
ฮัลโหลเจ้
เล็ก พี่เก็บเงินให้ครบแล้วนะ เล็กมาเอาได้เลย
ค่าอะไรอีกล่ะเจ้เต้มันจ่ายให้แล้วนี่
เต้ เต้เปิดประตูเดี๋ยวนี้ บอกแม่มาว่าเต้เอาเงินมาจากไหน เต้ไปเล่นพนันออนไลน์มาใช่ไหม
เต้ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นเอาเงินมาจากไหน
เต้ได้จากการวาดรูป
วาดรูปอะไรเต้ แม่ไม่เคยเห็นเต้วาดรูปเลย นี่ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อจะเสียใจมากแค่ไหน ถ้ารู้ว่าเต้เป็นแบบนี้
ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อจะเชื่อและฟังในสิ่งที่เต้พูด
สวัสดีครับ จากโรงเรียนนวมินทร์นะครับ รบกวนคุณแม่มาที่โรงเรียนด้วยนะครับ
ช่วงขณะที่เจ้าชายกำลังจะทำสัญญากับปีศาจพนัน อัศวินจากนครแห่งความจริงก็เข้ามาขัดขวางไว้ แล้วขับไล่ปีศาจพนันจนหนีไป เจ้าชายจึงปลอดภัยและได้สติหวนคืนสู่นครแห่งความจริง
จริงๆแล้วเต้ไม่ได้เล่นพนันออนไลน์นะครับ และเต้ก็ไม่ได้เลิกวาดรูปด้วยครับ แต่เต้แค่เปลี่ยนวิธีการวาด จากวาดในกระดาษ เต้เปลี่ยนมาวาดในโปรแกรมในโทรศัพท์ ผมเลยแนะนำให้เขาไปขายในโลกออนไลน์ ปรากฏว่ามีคนชอบผลงานของเต้มาก จึงขอซื้อไปทำให้เต้มีเงิน พอจะไปจ่ายค่าเช่าบ้านได้ และยิ่งไปกว่านั้นครับ ผลงานของเต้ได้ไปสะดุดตาบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับการ์ตูนออนไลน์ครับเขาอยากให้เต้ทำงานกับเขา แต่ติดตรงที่เต้ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จึงต้องให้ผู้ปกครองมาเซ็นเอกสารรับรองก่อน นี่คือเหตุผลที่ผมเชิญคุณแม่มาวันนี้ครับ
หลังจากรอดชีวิตออกมาจากป่าออนไลน์ เจ้าชายก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็ง และขึ้นเป็นพระราชาปกครองนครแห่งความจริง
เอ๊ะครูว่าตอนจบมันยังไม่สุดนะ แล้วอัศวินที่เข้าไปช่วยเจ้าชายล่ะ เป็นยังไงต่อ
ก็คอยดูแลเจ้าชายและช่วยปกครองนครแห่งความจริงต่อไป
แล้วโลกในความจริงล่ะ ใครคอยเป็นอัศวินให้กับเต้ ไม่ว่าการ์ตูนของเต้มันจะสามารถส่งสารไปได้ไกลมากแค่ไหนในโลกโซเชียล แต่มันก็ไม่สำคัญไปกว่าการสื่อสารกับคนที่อยู่ตรงหน้าเต้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ
เมื่อเจ้าชายได้รู้ความจริงว่าอัศวินที่แท้จริงนั้นคือราชินี พระมารดาของพระองค์เอง เจ้าชายจึงสำนึกได้ว่า ถึงแม้บิดาจะจากไปเสียแล้ว แต่ก็ยังมีพระมารดาที่คอยห่วงใยตนตลอดมา จึงตัดสินใจทิ้งความฝันในการล่าขุมทรัพย์คริปโต แล้วกลับมาทุ่มเทดูแลพระมารดาของตน เพราะแท้จริงแล้วความฝันอันสูงสุดของเจ้าชาย คือการดูแลแม่ให้ดีที่สุด
อ่ะ แม่คืนให้